สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่ก็คือรายการที่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีชื่อครับ จริงๆกะว่าจะไม่ทำแล้วนะสัปดาห์นี้ แต่รู้สึกว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างผลักดันผมครับ เอาละคือเรื่องนี้เนี่ยผมเจอตั้งแต่ตอนทำคลิปแปลสตอรี่การ์ด part ที่ สี่สิบสอง แล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย แล้วก็รู้สึกสนใจด้วย เพราะปกติแล้วเจ็ดสิ่งลี้ลับเนี่ยผมจะชอบได้ยินในพวกโรงเรียนของญี่ปุ่นซะมากกว่า แต่ว่าที่ทุกคนจะได้รับฟังเนี่ยมันเป็นเจ็ดสิ่งลี้ลับ ในมหาศาลเจ้าสุวะครับ และมันก็มีความเกี่ยวข้องกับโทโฮด้วย เพราะว่าเจ็ดสิ่งลี้ลับของมหาศาลเจ้าสุวะเนี่ย มันถูกเอามาทำเป็น spell card ของคานาโกะและสุวาโกะครับ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้าง อ๋อ แต่ว่าที่เป็น spell card ของสุวาโกะเนี่ยมีแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ข้อมูลตัวนี้เนี่ยผมเอามาจากบล็อกของท่านSabreอีกแล้ว ใครสนใจอะไรเกี่ยวกับโทโฮเนี่ยก็ลองเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนโทโฮหน้าใหม่ที่ไม่รู้ว่าโทโฮคืออะไร ในบล็อกของท่านSabreเนี่ยก็มีอธิบายเช่นกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ spell card หกอันแรกเนี่ยจะเป็นของคานาโกะนะ แล้วเดี๋ยวค่อยปิดท้ายด้วย spell card ของสุวาโกะเป็นอันสุดท้ายเนาะ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่อันแรกเลย ซึซึกายุ คามิโนะคายุ ข้าวต้มกระบอกไผ่ ข้าวต้มแห่งเทพ spell card ตัวนี้เนี่ยในถึงพิธีข้าวต้มกระบอกไผ่ ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลเจ้าล่างของมหาศาลเจ้าสุวะ เพื่อทำนายพืชผลของปีนั้นๆ โดยจะใช้ทั้งหมด สี่สิบสี่ อัน และมีความแม่นยำสูงมาก จนถูกจัดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับ แห่งมหาศาลเจ้าสุวะ อันนี้เนี่ยผมลองไปหาดูเพิ่มเติมมา พิธีตัวนี้เนี่ยมันจะจัดในช่วงปีใหม่ครับ และตามความเข้าใจของผมเนี่ย คือเขาจะต้มข้าวต้มใส่หม้อเอาไว้ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาจะเอากระบอกไผ่ที่มีรูสองด้านเลยนะ มาใส่ไปในหม้อ สุดท้ายเขาจะเอาไอ้กระบอกไผ่เนี่ยมาแงะดูว่าข้าวที่ต้มเนี่ยมันเข้าไปในกระบอกมากน้อยแค่ไหน ซึ่งปริมาณของข้าวในแต่ละกระบอกไผ่เนี่ย มันก็จะเอามาใช้ทำนายพืชผลได้นั่นเองครับ spell card อันที่สอง ชิฟุ มิซายามะ มิคาริชินจิ ยันบูชายัน พิธีล่าสัตว์บนภูเขามิสะ spell card ตัวนี้เนี่ยในถึงเทศกาลมิสายามะครับ เชื่อกันว่าเป็นพิธีประลองฝีมือของนักรบสุวะ และเมื่อจบพิธีเนี่ยจะเห็นแสงตะวันจันทราดาราในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับที่เรียกว่าสามแสงณทุ่งซูซูคิของมหาศาลเจ้าสุวะครับ จากที่ผมไปสืบค้นเพิ่มเติมมาเนี่ย เหมือนพิธีล่าสัตว์ตัวนี้จะจัดขึ้นตรงพื้นที่ของภูเขามิสะครับ ในสมัยคามาคุระมันถือว่าเป็นเทศกาลที่ใหญ่และสำคัญมากๆของมหาศาลเจ้าสุวะ เพราะมันดึงดูดผู้คนหลายพันคนทั่วประเทศญี่ปุ่นมาเข้าร่วมพิธีนี้ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นชนชั้นซามูไรครับ แต่ปัจจุบันเหมือนรูปแบบของพิธีกรรมตัวนี้เนี่ยมันจะถูกลดลงไปเป็นอย่างมาก และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์แล้วด้วยครับ แต่เหมือนจะกลายเป็นการขอพรให้เด็กสองขวบเนี่ยแข็งแรง ซึ่งเทศกาลตัวนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคมของทุกปีครับ ต่อมาอันที่สาม อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสนใจของผมเลยนะ ชินปิคุซุอิโนะชิมิสึ ลี้ลับน้ำใสสะอาดแห่งคุซุอิ มหาศาลเจ้าสุวะเนี่ยจะมีบึงที่ชื่อว่าบึงคุซุอิอยู่ครับ ว่ากันว่าเป็นหนองน้ำไร้ก้น และหากนำเครื่องเซ่นหรือนำอุปกรณ์ประกอบพิธีที่ใช้มาตลอดปีนั้น ไปทิ้งลงบึงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม มันจะไปโผล่ลอยผุดอยู่ที่บึงซานางิ ของจังหวัดชิซุโอกะในวันปีใหม่ครับ น้ำใสสะอาดแห่งคุซุอิเนี่ยจึงถูกจัดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับของมหาศาลเจ้าสุวะ ประเด็นคือผมพยายามหารูปบึงซานางิแล้วครับ แต่ว่าหาไม่เจอ ผมก็หาไปเรื่อยๆครับ จนไปเจอข้อมูลที่เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผมก็เอาไปให้ Google Translate แปลนะ ก็ทำให้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นบึงในตำนาน และที่ตั้งของบึงบึงนี้มันก็ยังไม่รู้เป็นที่แน่ชัดครับ แต่ทีนี้ในชิซุโอกะเนี่ยมันก็มีตำนานเกี่ยวกับบึงซากุระกาอิเกะที่อยู่ในเมืองโอมาเอซากิ ซึ่งตำนานตัวนี้เอาแบบคร่าวๆนะ คือมันมีพระรูปหนึ่งที่ชื่อว่าโคเอน เป็นพระที่ขี้สงสัยมากๆครับ แล้วก็มีคำถามอยู่มากมายในหัว จนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้อ่านเจอเรื่องเกี่ยวกับจะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่ชื่อว่ามิโรคุโบซัสึ หรือว่าพระศรีอริยเมตไตร ว่ากันว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้เนี่ยจะมาเกิดในอีก ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีข้างหน้า เขาเลยคิดว่างั้นก็ดีสิ จะได้เอาคำถามที่ตัวเองสงสัยเนี่ยไปถามพระศรีอริยเมตไตรมาซะเลย ทีนี้พระโคเอนเนี่ยก็คิดได้ว่าถ้าจะอยู่นานขนาดนั้นน่ะ เขาต้องแปลงร่างกายเป็นสัตว์ครับ และสัตว์ที่อายุยืนมากๆนั้นก็คืองูยักษ์ เขาเลยเลือกแปลงกายเป็นงูยักษ์เพื่อจะรอพระศรีอริยเมตไตร แต่ทีนี้ก็มีปัญหาอยู่อีกอย่างหนึ่งครับ คือในช่วงเวลากว่า ห้าพัน ล้านปีเนี่ยเขาจะไปอยู่ไหน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพระโคเอนเนี่ยเขาอยู่บนภูเขาฮิเออยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะ แต่ว่าพระโคเอนเนี่ยรู้ว่าการแปลงร่างเป็นงูยักษ์แล้วอยู่บนภูเขาฮิเอเนี่ยมันอันตรายเกินไปครับ เพราะว่าณตอนนั้นน่ะที่ภูเขาฮิเอมันมีพวกนกยักษ์อยู่ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเขาเองได้ เขาก็เลยให้พระสี่รูปที่เป็นเหมือนลูกศิษย์ของตนเนี่ยออกเดินทางไปตามมุมต่างๆของญี่ปุ่น เพื่อตามหาที่ที่เขาเนี่ยจะไปอยู่รอพระศรีอริยเมตไตร จนมีหนึ่งในพระทั้งสี่ที่ชื่อว่าพระชูกิได้ฝันถึงพระพุทธเจ้าที่มาพูดกับพระชูกิว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งนะที่เหมาะสมกับพระโคเอน ซึ่งที่นั่นน่ะก็คือ บึงซากุระไกเกะ และโคเอนนั้นก็ได้มาอยู่รอพระศรีอริยเมตไตรที่บึงแห่งนี้ครับ ซึ่งเหมือนณปัจจุบันเนี่ยบึงซากุระไกเกะเนี่ยจะมีพิธีกรรมที่เหมือนจะทำการเคารพบูชาตัวของพระโคเอนด้วยครับ แบบว่าเคารพในความอดทนของพระโคเอนที่แบบว่ารอพระศรีอริยเมตไตรมาเป็นโหกี่ล้านปีก็ไม่รู้เนาะ แล้วดูทรงน่าจะต้องรอไปอีกนานด้วยถ้ายังถ้ามีอยู่จริงนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอตัวของ บึงซากุระไกเกะกับบึงคุซุอิเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าบึงซากุระไกเกะเนี่ยก็คือบึงซานางินั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าผมพยายาม search หาบึงซานางิแล้วไง แต่ว่ามันไม่เจอเลย แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมที่ทิ้งของลงไปในบึงแห่งหนึ่งแล้วมันจะไปโผล่ในบึงอีกแห่งหนึ่งได้ เพราะเอาจริงๆแล้วผมลองไป search แผนที่ดูอะ ตัวจังหวัดนางาโนะกับจังหวัดชิซุโอกะก็ถือว่าห่างกันอยู่พอสมควรอยู่นะ เออ คิดว่าน่าจะ มันเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับ spell card อันที่สี่ดีกว่า เทนริวโอเทนซุยโนะคิเซคิ กระแสนภาปาฏิหาริย์แห่งหยาดนภา อันนี้เนี่ยมันเป็นการในถึงหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับของมหาศาลเจ้าสุวะที่ถูกเรียกว่ายาสวรรค์แห่งคลังวิหารครับ คือในห้องคลังของศาลเจ้าบนแห่งมหาศาลเจ้าสุวะ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร ก็จะมีน้ำหยดลงมาวันละสามหยดเสมอ และเชื่อกันว่าที่นี่เนี่ยคือต้นกำเนิดของแม่น้ำมังกรสวรรค์ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้หยดน้ำที่ว่าเนี่ยมันหยดลงมาจากไหนยังไง เพราะว่าผมหารูปไม่เจอเลยครับ แต่ก็ไปเจอแบบเป็นความเชื่อที่เขาบอกว่าในช่วงหน้าแล้งถ้าเอาหยดน้ำตัวนี้เนี่ยกลับไปอธิษฐาน มันจะทำให้ฝนตกได้ครับ spell card อันที่ห้าครับ ชินฟุสุกิเดะมุสุบุฟุรุคิเอ็น ยันเทพสายสัมพันธ์โบราณโดยต้นสน คือที่ศาลเจ้าล่างวังใบไม้ผลิของมหาศาลเจ้าสุวะ มันจะมีต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นสนผูกพันหรือต้นสนสายสัมพันธ์อยู่ครับ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะชื่อว่ามุสุบิโนะซุกิ เพราะว่าไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันจะมีรากเดียวครับ แต่ว่าตัวต้นของมันเนี่ยจะแยกออกมาเป็นสองต้น และอ่า spell card ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะยังในถึงตัวของต้นสนรากคน ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะอ่านว่าเนอิริโนะซุกิ ที่อยู่ในวังใบไม้ร่วงของมหาศาลเจ้าสุวะได้ด้วยครับ ซึ่งไอ้ต้นสนรากคนเนี่ย มันถูกจัดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับของมหาศาลเจ้าด้วยครับ เพราะว่ากันว่าในช่วงเวลาตีสองของทุกวันนั้น มันจะโยกกิ่งจนเกิดเสียงคล้ายเสียงกลขึ้น และผมเนี่ยก็ลองไปหาเพิ่มเติมมา มันก็ยังมีว่ากันว่าหากเอาใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นสนรากคนเนี่ยไปต้มให้เด็กดื่ม มันจะทำให้เด็กคนนั้นอ่ะหยุดร้องไห้ในเวลากลางคืนครับ ก็ spell card อันสุดท้ายของคานาโกะแล้วนะ ชินฟุคามิกะอารุ คาเรตะโอมิวาตาริ ยันเทพ โอมิวาตาริที่ถูกเทพเดินผ่าน โอมิวาตาริเนี่ยแปลได้ว่าทางเทพสัญจรครับ มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูหนาว โดยเมื่ออุณหภูมิลดลง น้ำแข็งที่พื้นผิวทะเลสาบเนี่ยจะหดตัวและปริแตก ทำให้น้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งตามไปด้วย และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น น้ำแข็งผิวทะเลสาบเนี่ยจะขยายตัว และดันน้ำแข็งตรงรอยแตกให้สูงขึ้น จนเห็นเป็นเส้นทางน้ำแข็งบนพื้นผิวทะเลสาบครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหลักการ ที่ถูกอธิบายในบล็อกของท่านSabreหรอกนะครับ ยังไงใครพอเข้าใจก็สามารถ คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้นะ แล้วก็ไอ้ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันก็พบได้ที่ทะเลสาบสุวะในจังหวัดนางาโนะ ก็เลยจัดว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับของมหาศาลเจ้าสุวะด้วยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้ปรากฏการณ์ตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ทะเลสาบสุวะเท่านั้นนะ ที่อื่นมันก็มีเหมือนกันครับ ส่วนตามความเชื่อเนี่ยเขาว่ากันว่าไอ้เส้นทางตัวเนี้ยมันเป็นทางเดินของเทพทาคิมินาคาตะที่ข้ามทะเลสาบสุวะไปหายาสกะโทเมะภรรยาของตน และด้วยความที่ในอดีตปรากฏการณ์ตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยมั้งครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อว่าถ้าไม่มีโอมิวาตาริเกิดขึ้น ปีหน้าเนี่ยจะถือว่าเป็นปีที่ไม่ดี แต่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏการณ์ตัวเนี้ยมันหาดูได้ยากขึ้นครับ นั่นอาจเป็นเพราะอุณหภูมิของโลกที่สูงมากขึ้น อ่า โลกร้อนนั่นเองนะ แล้วก็มาถึง spell card ของสุวาโกะ ก็ถือว่าเป็นอันสุดท้ายแล้วล่ะนะ โดชาคุชิน โฮเอโยเนน โนอากะไครุ เทพพื้นเมือง กบแห่งปีโฮเอที่สี่ spell card ตัวนี้เนี่ยมันมีที่มาจากพิธีเซ่นสังเวยกบของมหาศาลเจ้าสุวะครับ ซึ่งพิธีนี้เนี่ยถูกเชื่อว่ามีที่มาจากตำนานรูปแบบหนึ่งของสุวะเมียวจิน หรือก็คืออีกชื่อหนึ่งของทาคิมินาคาตะนั่นแหละครับ ตัวตำนานนี้เนี่ยเล่าว่ามันมีเทพกบผู้โหดร้ายองค์หนึ่งที่คอยสร้างปัญหาให้กับดินแดนสุวะ จนท้ายที่สุดสุวะไดเมียวจินเนี่ยก็ลงมาปราบเทพกบครับ แล้วก็ปกครองดินแดนสุวะ พิธีเซ่นสังเวยกบเนี่ยเลยเป็นเหมือนการถวายของบูชาให้กับเทพของศาลเจ้าครับ และพิธีตัวนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในวันปีใหม่ของทุกปี แต่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี้ยเนี่ยพิธีตัวเนี้ยเหมือนจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นเหมือนการทารุณกรรมกบครับ ทีนี้ที่มาของชื่อ spell card ตัวนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในปีโฮเอที่สาม หรือก็จะตรงกับปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก มันได้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นจนกบเนี่ยหายไปหมดครับ ทำให้ไม่สามารถทำพิธีเซ่นสังเวยกบได้ แต่เมื่อขึ้นปีโฮเอที่สี่ หรือก็จะตรงกับปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ปรากฏว่ามีกบแดงสามตัวโผล่มาที่หน้าแท่นพิธี ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถทำพิธีได้สำเร็จ นอกจากนี้ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ยังเป็นปีที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยระเบิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครับ ทำให้เชื่อกันว่ากบแดงนี้เนี่ยอาจในถึงภูเขาไฟระเบิดด้วย หลังจากนั้นในพิธีล่ากบหากไปดูที่ต้นแม่น้ำ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแม่น้ำชื่ออะไรเหมือนกันนะ มันก็จะพบกบอยู่ สองสาม ตัวที่จำศีลอยู่ที่นั่นเสมอครับ ประมาณว่าเทพเนี่ยประทานกบมาให้ทำพิธี จึงถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งลี้ลับแห่งมหาศาลเจ้าสุวะ เรียกว่าล่ากบในเช้าวันปีใหม่ และตามในเรื่องของโทโฮ จะบอกว่าพิธีเซ่นสังเวยกบนั้นคานาโกะเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเองครับ และไม่ต้องเดาเนี่ยก็คงรู้ได้ว่าสุวาโกะเนี่ยคงจะไม่ชอบพิธีกรรมนี้แน่ๆ เพราะว่าถึงนางจะเป็นเทพกบที่ไม่ได้ควบคุมกบ หรือไม่ได้มีกบเป็นข้าบริวาร แต่นางก็เป็นคนที่ชอบกบมากครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละคลิปมันอาจจะดูสั้นๆหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าคนดูจะสนใจกันหรือเปล่าแต่ว่าผมสนใจไงก็เลยทำยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบล็อกของท่านSabreอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงส่วนไหนที่ผมเพิ่มเติมมาแล้วมันผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะบางข้อมูลเนี่ยก็เอามาจากภาษาญี่ปุ่นบางข้อมูลเนี่ยก็เอามาจากภาษาอังกฤษนะครับ แล้วผมเองก็ไม่ได้เก่งภาษาด้วยไงเออ ไม่ว่าจะภาษาหาอะไรก็ตามรวมถึงภาษาไทยด้วย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย